สวัสดีครับพบกับผม JWP นะครับ และวันนี้ผมก็มาในเกม eFootball PES สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีแพ็คเข้ามาใหม่ครับผม มีแพ็ค National Team Select มีเบลเยียมนะครับนะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนี้แพ็คเดียวครับ แพ็คเบลเยียมนี่แหละ แล้วก็ มีทีมโปแลนด์ครับผม เลวานโหดนะครับ แต่ว่าผมไม่เปิดเพราะว่าผมมีเยอะแล้วเลวาน แล้วก็แพ็ค National Team Select รัสเซียครับ รัสเซียตัวที่เก่งจะมีอยู่ตัวเดียวมันชื่ออะไรนะ ตัวนี้เปล่า ไอ้โกโลวินอ่ะ เออ ใช่ใช่ ตัวไหนวะ ไหนไม่รู้ โกโลวิน เออ ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวครับที่มันเก่ง แล้วก็มี Iconic Moment อินเตอร์ แล้วก็นากาตะ มิอุระ คุโบะ โอโนะ แล้วก็โอกาซากิ แล้วก็คากาวะครับผม พวกนี้ผมขี้เกียจเปิดนะ ดูดิ ผมดองไว้จนผมขี้เกียจเปิดแล้ว ผมจะมาเปิดแพ็คนะครับผม เบลเยียมทีม ทีมนี้ทีมเดียวครับ เปิดทีมชาติ ผมขอ กูตัวครับ เพราะว่าผมยังไม่มีกูตัวเลย ไม่รู้ว่าจะมือทองอยู่หรือเปล่านะครับ เออว่าแล้ว คลิปที่แล้วที่ผมเปิดเขาหาว่าผมเปิดแล้วมา อัดเสียงใส่ที่หลังนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ตัวนี้ดีไนเยอร์ปะ ใช่ไหม ใช่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ขอกูตัวได้ไหม ไม่เอาเดอะบอย เดอะบอยมีเต็มทีมแล้วครับ ขอกูตัวครับ กูตัว กูตัว ตัวเดียวครับ ขอตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ติโบกูตัว มาอีกแล้วเท้าซ้าย ไอ้อะไรนะ วันตองเก้นปะ ใช่ครับ เหลือกูตัวครับ ยังไม่มาเลย ติโบกูตัว มาเหอะ ตัวสุดท้ายแพ็คเบลเยียมครับ ผม ผมเปิดแพ็คนี้แพ็คเดียวนะครับ ชาติอื่นผมไม่สนใจนะ ไม่ใช่กูตัวครับ นักเตะเท้าขวา มาจนได้ ใครวะ นึกว่าเดอะบอย ไอ้ น้องอาชา น้องอาซาครับ โอเคอยู่ครับผมตัวนี้ ไม่ซ้ำสักตัวครับผม ที่ได้มาวันนี้ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ